มีผู้ถามมาว่าถ้านั่งสมาธินานๆแล้วมันปวดแข้งปวดขา นั่งนานแล้วปวดแข้งปวดขาปวดเป็นช่วงๆก็เลยภาวนาว่าปวดหนอ ภาวนาปวดหนอแล้วมันก็ยังไม่หายเลยจะแก้ไขยังไง คือในการที่เรานั่งสมาธินานๆเนี่ยนอกจากก็เรียกกันนั่งนานๆก็ทุกข์นอนนานๆก็ทุกข์ยืนนานๆก็ทุกข์เดินนานๆก็ทุกข์เนี่ยถ้าทำอิริยาบถใดอิริยาบถหนึ่งมากๆมันก็จะทุกข์แหละ ทุกข์แปลว่าทนไม่ได้มันก็เกิดก็เวทนาขึ้นมาก็คือทุกขเวทนาก็ปวดแข้งปวดแขน อันนี้ภาวนาปวดหนอเนี่ยสติเราอยู่กับการภาวนาอยู่กับไอ้ตรงที่ว่าความปวดหรือเปล่า เข้าไปรู้ชัดไหมไอ้ความปวดนั้นมันก็ดึงให้สติของเรารู้ชัดอยู่แล้ว ถ้าสติกับเราเข้าไปรู้ชัดแล้วเนี่ย ในขั้นแรกเนี่ยถ้ามันปวดช่วงแรกๆเนี่ยถ้าเราสติเราเข้าไปทันไอ้ความปวดนั้นมันก็จะดับกลายเป็นอุเบกขาเวทนาก็คือ ความเสวยอารมณ์เฉยๆ อันนี้ก็เรียกว่าปวดระดับหนึ่งปวดเป็นช่วงๆตอนระดับสองระดับสามขึ้นมาเรานั่งนานเข้านานเข้านานเข้า มันปรากฏว่าพอถึงเราจะภาวนาคำว่าปวดหนอปวดหนอเราเอาสติมองดูตรงที่ปวดแล้วภาวนาปวดหนอปวดหนอแล้ว ใหม่ๆมันก็ดับแล้วต่อไปมันไม่ดับ เพราะเรานั่งอยู่ในอิริยาบถเดียวนานๆเนี่ยขีดความสามารถร่างกายของเราที่จะรองรับหรือความทนต่อทุกขเวทนานั้น เรามีขีดจำกัด เพราะเรายังละอุปทานในอัตตาตัวตนยังไม่ได้ มันก็มีขีดจำกัดอีกแหละ ถึงจะนั่งได้นานขนาดไหนนั่งได้7 วันนั่งได้3 วันมันก็ต้อง เปลี่ยนอิริยาบถบ้างอิริยาบถสี่เขาเรียกอิริยาบถสี่บังทุกขัง เพราะนั้นมันปวดมากจนกระทั่งทนไม่ได้เราก็เปลี่ยนอิริยาบถซักก็จบเรื่องกันไป แค่นั้นเอง แต่ขอให้รู้ว่าในการปวดครั้งแรกเนี่ยถ้าปวดครั้งแรกที่เราทนไม่ได้เนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ย แล้วเราไปเปลี่ยนแบบเร็วเกินไปอย่างนั่ง5 นาทีเปลี่ยน10 นาทีเปลี่ยนเงี้ย มันก็จะไม่น้อยไปหน่อยเลย นั่ง5 นาทีมันปวดแข้งปวดขา10 นาทีปวดแข้งปวดขาแล้วเราก็ดูแล้วเราพิจารณารวมสติเข้าไปแล้วก็ดูที่มันปวดนะแล้วก็ จะภาวนาว่าปวดหนอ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 ไป จนกระทั่งสติมันตามทันในความปวดนั้นมันทันไปรู้ชัดเข้ามันก็ดับ แต่ถ้าภาวนาต่อไปเป็น20 นาที30 นาทีมันปวดหนอปวดหนอปวดหนอมันไม่ดับแล้วเพราะว่าร่างกายเรามีขีดจำกัด ขีดความสามารถของตัวเรามีกันนี้เราก็เปลี่ยนอิริยาบถซะ จากนั่งขัดสมาธิเป็นนั่งพับเพียบก็ได้ ก็ทำจนกระทั่งอินทรีย์ของเรา ความอดทนของเราเนี่ยมันแก่กล้าขึ้นในการสติสมาธิมันละเอียดขึ้น มีพลังมากเข้า เดี๋ยวมันก็ได้เองล่ะ เหมือนนักเพาะกายที่ยกน้ำหนักเนี่ย หัดยก นะ แบกน้ำหนักวันแรกๆไม่กี่กิโล นะมันก็ปวดเลยกลางคืนเนี่ยโอ้โหมันก็เจ็บระบมไปหมด แล้วก็บำรุงอาหารกินอาหารทานอาหารเข้าไป บำรุงร่างกายจนกระทั่งอาการมันดีขึ้นวันสองวันสามวันเนี่ยนะแล้วก็ทำแล้วเราค่อยๆเพิ่มขีดน้ำหนักเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้สุดความสามารถของเรากล้ามเนื้อเราก็พัฒนาไปในส่วนของเราที่ได้ออกกำลังกายที่มัน ก่อนที่มันเอากล้ามเนื้อของเราที่จะพัฒนาที่มันใหญ่ขึ้นหรือก็สมบูรณ์ขึ้นเนี่ยมันต้องมีการทำลายซะก่อน ก็มีการออกกำลังกายในกล้ามเนื้อนี่ก็ต้องถูกทำลาย นะทำลายเล็กๆน้อยๆแต่อย่าทำลายมากนะ ทำลายมากอย่างคนนักวิ่งเนี่ยวิ่งจนกระทั่งคล้ายๆว่าผิด อิริยาบถเข้ากล้ามเนื้อฉีกอย่างเงี้ยต้องรักษาตัวนานหน่อย ถ้าลำพังแค่วิ่งวันแรกๆแล้วกล้ามเนื้อไม่ฉีกแต่ว่ามันฉีกเล็กฉีกน้อยอะไรอย่างเงี้ยเป็นการทำลายแบบธรรมชาติก่อนที่จะสร้างขึ้นมาใหม่ ให้พัฒนาให้สูงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะทำลายเพื่อสร้างเสริมให้มันดีขึ้นแต่ทำลายแบบ นะรู้จักนะไม่ใช่ทำลายแบบรุนแรงเกินไปจนกระทั่งสังขารร่างกายแบกไม่ได้ นะถ้ามันทำลายจนกระทั่งสังขารร่างกายแบกไม่ได้อย่างนี้ก็เรียกว่า มันก็ไม่ถูกต้อง นะมันไม่เกิดการพัฒนา แต่มันก็อาจจะพัฒนาได้อย่างพวกที่สร้างปรมัตถบารมีนี่จำเป็นต้องสละชีวิตเนี่ย เพื่อสละทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิตสละชีวิตเพื่อรักษาธรรมะ นะรอเกิดชาติใหม่แล้วกันอินทรีย์บารมีที่เราทำมันก็จะสูงขึ้นถ้าเป็นฝ่ายชั่วฝ่ายชั่วก็สูงขึ้นเป็นฝ่ายดีฝ่ายดีก็สูงขึ้น นะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆทีนี้เราไม่ต้องการถึงขนาดสละชีวิตของเรานี่เราเอาแค่สละ เล็กๆน้อยๆ นะทนความปวดของเราเล็กๆน้อยๆขึ้นไปพัฒนาเพื่อ ทนความปวดที่ยิ่งใหญ่ขึ้นไปได้ นะ แค่นั้นเอง แล้วก็จะเลยภาวนาว่าปวดหนอปวดหนอใหม่ๆมันก็ดับ ดับได้แล้วก็ทนได้ เพราะมันไอ้วิญญาณอาหารกับมโนสัญเจตนาอาหารที่เราฝึกเนี่ยที่เราเจริญเนี่ยที่เจริญสติเนี่ยดึงดูด สติของเราสติสัมปชัญญะอะไรคมชัดเนี่ย มันเข้าไปเติมตรงนั้นได้เต็มที่ มันก็เลยดับ สภาพวิญญาณภายในก็แกร่กล้าขึ้นแกร่งขึ้น เหมือนเราเนี่ยข้าพเจ้าเนี่ยทำอยู่ทุกวันเนี่ย ปล่อยอารมณ์ออกไปภายนอกจนกระทั่งแทบจะไม่เหลือหลออะไร นี่อารมณ์ทางโลกิยะนะ เรื่องศีลสมาธิ ถ้าเรากลับมาเข้าสมาธิใหม่นี่เราก็เริ่มใช้สติของเรามองกันที่ ขัดสมาธิปุ๊บเนี่ยตึงตัวตึงตัวตรงปุ๊บเนี่ยหลังจะตึงหัวจะตึงเลยเพราะ เราปล่อยออกนอกมากพอตึงเราก็ดูที่เวทนาที่เกิดเอาสติดูเฉยๆดูกระทั่งมันชัดเจนเวทนาเกิดชัดเจนสติเราก็มีที่เกาะ ชัดเจนต่อเนื่องมาอะไรปุ๊บมันก็ดับกลายเป็นอุเบกขาเวทนา สภาพวิญญาณภายในก็พัฒนาเรียกว่าถูกดูดเข้ามา สติสัมปชัญญะเราเอาเรียกสติสัมปชัญญะดีกว่ามันดูดเข้ามาเหมือนเราสูบลมไปในลูกโป่ง หรือในยางรถเนี่ยมันก็พองขึ้นพองขึ้น จนกระทั่งพองได้ที่แล้วพลังภายในของเราจะเกิดจากสติสัมปชัญญะเนี่ยมันจะไปพยุงทำให้ รูปหยาบเนี่ย นะคล้ายๆเบาบางลงไอ้ความปวดนั้นก็หายไป เราก็นั่งได้ทนนั่งได้สบายนั่งได้ทั้งคืนก็นั่งได้อย่างเงี้ยเพราะอาศัยการเจริญสติสัมปชัญญะนั่นเองให้มันสมบูรณ์ ถ้าลำพังกายมนุษย์เนี่ยมันนั่งเฉยๆไม่มีสติสัมปชัญญะภายในไม่มีพลังภายในเพราะเราใช้ไปหมดเนี่ย โอ้ยความปวดหลังเนี่ยมันไม่หายหรอก นั่ง5 นาที 10 นาทีก็แย่แล้วต้องเปลี่ยนท่าโน้นท่านี้แต่ถ้าเราฝืนใจดู นั่งให้มันตรงๆแล้วก็มันตึงหลังเราก็ดูที่ตึงหลังดูปวดแข้งปวดขาแล้วก็ดูที่ปวดแข้งปวดขาจนกระทั่งมันผ่านไปได้พลังภายในสติสัมปชัญญะมันจะสูงขึ้นสูงขึ้นแล้วก็มันจะมีพลังภายในเนี่ย ช่วยแบกช่วยพยุง นะภายนอก นะกายนอกเนี่ย นะให้ทรงตัวได้ขึ้นนั่งได้นานขึ้นทนขึ้นอันนี้ต้องอาศัยวันเวลาอาศัยการเวลาฝึก ทำกันชั่วชีวิต